ท้องฟ้าสวยๆยามเย็นนะครับ ถนนนี้เป็น ถนนจาก โคกลานนะครับโคกลานไปวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ ข้างหลังเราเป็น ตาพระยานะครับตาพระยา ชายแดนกัมพูชา นะข้างหน้าเราเนี่ยมุ่งหน้าไปสู่ วัฒนานครสระแก้ว เป็นถนนใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จ ปีนี้นะครับ ถือว่าเรามาเปิดสิ่งนะครับ แต่ก่อนนะการเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะลำบากระยะทางประมาณ วัฒนานครไปถึงโนนดินแดงเนี่ย มัน กว่า 80 กิโลเมตรเลยนะ กว่า 80 กิโลเมตรซึ่ง มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน นะครับใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่า รถ10 ล้อรถ18 ล้อเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะ และทาง2เลนเนี่ย รถบรรทุกใหญ่ๆเนี่ยกว่าเราจะแซงได้แต่ละคันเนี่ย เพราะว่ารถมันสวนกันใช่ไหมมันจะใช้เวลานานมาก นะ พอมายุคนี้นะครับ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้มีการทำถนนขยาย เส้นทางเป็น4เลนนะครับถึงแม้ว่า จะไม่ตลอดเส้นทางนะครับ4เลนใหม่ก็จะใช้ก็มีระยะทาง กว่า40 กิโลนะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของเส้นทางก่อนจะขึ้นเขา ก็ย่นเวลานะครับย่นเวลาได้เป็นชั่วโมงเลย นะครับ ปกติถ้าเป็นทางเลนเดียวนะเราวิ่งจาก ช่องตะโกมาถึงวัฒนานครเนี่ยใช้เวลา ชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงนะเพราะว่ามันแซงยาก นะครับตอนนี้ก็ย่นเวลาได้เป็นชั่วโมงเลยนะครับ ก็1 ชั่วโมงก็ สามารถ เดินทางได้ในระยะทาง80 กิโลเมตรนะ ได้สบายๆนะครับ วัฒนานครไปถึงช่องเขาตะโกก็ใช้เวลาแค่ ชั่วโมงเดียวหรือถ้าวิ่งช้าก็ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เส้นทางคอนกรีตตลอดเส้นทางเป็นคอนกรีตสมัยใหม่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคอนกรีต ที่ว่ามีรอยต่อสั้นๆรถกระโดดดึงๆเลยนะ แต่นี่เป็นรอยต่อยาวเป็นคอนกรีตยุคใหม่นะครับแผ่นหนา นะแผ่นหนา แล้วก็นิ่มนะครับนิ่มเหมือนทางแอสฟัลต์นะ นะครับ สวยงามนะครับ ก็ ตอนแรกผมก็ว่าจะแวะไปดูนะครับ เศรษฐกิจทาง ด่าน นะครับเขาเกลือนะตรงเขาเกลือตรงคลองลึก ว่า สังคม ประชาชนยัง มีการค้าขาย ยังมีการคึกคักอยู่ไหมนะครับ เพราะตรงนี้ ยังอยู่ในระหว่าง การปิดด่านอยู่นะแล้ว ก็มีบ้างนะครับการค้าขายนะครับ แต่ว่าการ ออกไป เล่นการพนันเนี่ยคงจะไม่มีแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดี แม้ในอนาคตถ้าเกิดมีการเปิดด่านจริงๆ ก็ควรจะเปิดให้มีแต่ การค้าขายนะครับอย่างเช่นว่าคนที่ ทำมาค้าขายต้องมีใบ ส่งสินค้าใบนำส่งสินค้าอะไรเนี่ย นะครับ หรือว่าคนต่างชาติจะออกไปประเทศกัมพูชาทางด้านทางบก นะครับถ้าไม่ไปทางอากาศนะ หรือ ต้องเป็น ญาติพี่น้องนะครับ มีใบรับรองญาติพี่น้องมีใบเชิญ นะครับเหมือนจะเข้าสหรัฐอเมริกาหรือทางยุโรปมีใบเชิญ ถึงจะให้ผ่านออก ถ้าจะ ออกไปเที่ยวไปเล่นการพนันดื้อๆเนี่ย น่าจะจำกัดนะครับเราจะตัด ระบบพวกนี้ออกให้หมดเลยนะการพนันเนี่ย ไม่ต้องไปส่งเสริมเขานะครับตัดให้หมด มันจะเป็น ผลดีมากๆเลยนะครับ ก็ มาชมถนนเส้นใหม่นะครับเส้นใหม่ ระยะทางประมาณ40กว่ากิโล48กิโลนะครับ จากแยกวัฒนานครจนถึง โคกลานนะครับโคกลาน นะแล้วก็ต่อไปยังช่องตะโกนะครับออกบุรีรัมย์ ถ้าเส้นนี้นะครับถ้าเส้นนี้ไปทะลุบุรีรัมย์4เลนแบบนี้นะครับ ภาคอีสานก็จะมีทางออกนะครับ2เส้นทางสะดวกสบายนะครับ เป็นทางเลือกระหว่างออกทางเขาปัก นะแล้วก็เขาช่องตะโกนะครับ ก็ลดความคับคั่งได้เยอะนะครับลดความคับคั่งได้เยอะ นะครับส่วนคนที่ออกมาจากกรุงเทพนะครับ ก็มาทางลำตะคองนะครับ แล้วก็มาคนที่มาทางสายเชิงเทราไปโคราช อีสานเหนือก็ออกเขาปักนะครับ คนที่ไปอีสานใต้ก็ออกช่องตะโกได้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลควรจะ เร่งมือนะครับเร่งมือทำให้สำเร็จนะครับ ถ้ามี3ช่องทางแล้วการเดินทางสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางอีสานใต้เนี่ยก็จะ สมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์มากๆแล้วก็รวดเร็ว นะครับ เปรียบเสมือนทางด่วนเส้นหนึ่งนะครับไปทะลุสาย24ที่ อำเภอ ปะโคนชัยหรือว่า อำเภอนางรองเนี่ย จะเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับเป็นทางเลือกที่ดีมากออกสู่อุบล บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับแล้วก็มุ่งสู่ประเทศลาวนะครับ ปากเซนะครับ บนถนนสายนี้ได้ อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่ง ผมว่ามันเจริญมากๆนะครับ ในประเทศเรานะ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายขวามือก็ เต็มไปด้วย ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับของจังหวัดสระแก้วนะ ทางการเกษตรก็จะมีไม้หอมนะครับไม้หอม มียางพารานะมียางพารา นี่ก็คือความเจริญ นะครับ ทางด้านการคมนาคมของประเทศเรานะครับ ก็หลายๆคนก็ ทำคลิปในพื้นที่ต่างๆมาให้ดูวันนี้ผมมีโอกาสมาทาง อีสานใต้นะครับ ออกทางช่องตะโกก็มีทางเลือกนะครับ มีเส้นทางดีๆนะครับ ก็จะมีปัญหานิดหน่อยตรงช่องตะโกนะครับเรายัง เป็นทาง2เลนนะครับ แต่ว่าระยะขึ้นเขาแค่3 กิโลนะครับก็จะมีปัญหาแค่ช่วงเทศกาลนะครับเทศกาล แต่ถ้าช่องตะโกมี ทำถนนพัฒนาเป็น4เลนได้เมื่อไหร่หรือทำสะพาน ขึ้นเขาได้เมื่อไหร่ ก็จะยกระดับนะครับยกระดับความเจริญของเราไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ นะวันนี้เอาความเจริญเอาสิ่งดีๆมาฝาก นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเล่าต่างๆมาเล่ากันต่อนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ